อย่าทำอะไรเลยนะปล่อยเราไปเถอะ
ไม่ได้ วันเนี้ยเราต้องเอาตัวองค์ชายกลับไปให้ได้
องค์ชาย แล้วทำไมแกไม่แจ้งตำรวจวะนี่มันคดีระดับประเทศระดับโลกเลยนะเว้ย
อะไรนะเขาเป็นองค์ชายที่ถูกตามล่าเหรอคะ
หยุด อย่าหนีหยุดด้วย หยุดด้วยอย่าหนี
พ่อเราไปช่วยเขากันเถอะก่อนที่เขาจะโดนทำร้ายอะพ่อ
เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเอ็งอย่ายุ่ง
หยุด
โอ๊ย
บอกให้หยุด
โอ๊ย อย่าทำอะไรเลยนะปล่อยเราไปเถอะ
ไม่ได้ วันเนี้ยเราต้องเอาตัวองค์ชายกลับไปให้ได้
องค์ชาย
อยู่เฉยๆ
ปล่อยเราเถอะ
อยู่เฉยๆ
อย่า
ตกลงไอ้หนุ่มนี่มันเป็นใครวะตามา
หล่ออย่างกับเทพบุตรจุติมาเกิดเลยค่ะ นัตตี้ว่า สวรรค์ส่งมาให้นัตตี้แน่นอนเลยค่ะ
พอเลยนะนัตตี้เพอเจอ
ตกลงเป็นใครเนี่ย
อะไรนะเขาเป็นองค์ชายที่ถูกตามล่าเหรอคะ
เฮ้ยทำไมหูดีจังเลยวะนันนัตตี้
หนูเป็นคนบอกเองจ้ะ
โอ้โห เอ็งนี่ปากโม่จริงๆเลยนะมีหน้าแกถึง
หา
ผัวไม่ได้
พอ เลิกโวยวายได้แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันตามล่าองค์ชายมันจะรู้ที่องค์ชายอยู่นี่
แล้วทำไมแกไม่แจ้งตำรวจวะนี่มันคดีระดับประเทศระดับโลกเลยนะเว้ยเราจะได้ดังไปด้วยไงโอ้เราช่วยชีวิตองค์ชาย
โอ้ยนางโง่ทำไมคิดได้แค่นี้วะ
อ่าใช่ก็แม่คิดได้แค่นี้แหละเลยเอาพ่อเป็นผัว
ว้ายนางไหม
ไม่ใช่แม่พ่อก็อยากได้สมบัติมากกว่าชื่อเสียงนะจ๊ะ
เอาอย่างนี้ เราช่วยกันพาองค์ชายไปหลบข้างในก่อนก่อนที่พวกมันจะตามมา นัตตี้
ค่ะไปค่ะไปค่ะ
เอ้า
โอ้โอ้
ไปค่ะไปอะพ่อ เอ้า
ไหวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไหวเหรอ
องค์ชาย ใช่ไหม
ตาหมา ฉันว่าแจ้งตำรวจเถอะ
เงียบไปเลยนะแกนี่มันโง่ แกคิดดีๆนะถ้าเกิดเราช่วยองค์ชายนปลอดภัยแล้วก็ส่งเขากลับบ้านกลับเมืองได้เขาจะต้องตอบแทนเราจนเรารวยมหาศาลเลยนะเว้ย
โอ้ยพ่อมีแค่ในละครเท่านั้นแหละ
เออแค่ในละครฉะนั้น ข้าจะตัดเองออกจากกองมรดกทั้งคู่เลย
ใจเย็นๆนะครับอาจารย์ฟ้า
ใจเย็นไม่ได้หรอกถ้ายังจับตัวไม่ได้อะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไปค่ะไปนัตตี้ค่ะ
นี่แกเป็นใครอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นพวกทุรยศชาติบ้านเมืองอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะนัตตี้เป็นองค์ค่ะองค์ค่ะ องค์ค่ะอะไร
องค์อะไร
องค์ครักษ์พิทักษ์เจ้าชายค่ะ
โอ้ย อ๋อ ขอบใจมากนะที่ช่วยเราไว้อะ เราจะปูนบำเหน็จเจ้าอย่างงามเลย
พ่อนั่นมันคนที่ตามล่าองค์ชายเนี่ย
ไม่แต่การเลยเว้ย ครูฟ้าต้องเป็นพวกเดียวกับมันแน่ ครอบครัวเราต้องปกป้ององค์ชายให้ได้
ฉันไม่ได้เห็นแก่เงินนะเว้ยแต่ฉันเห็นแก่มนุษยธรรม
อะไร
อะไรของเฮียเนี่ย มีรับลมคมอะไรกันนะเจ๊หมู ไหม
เดี๋ยวสั่งข้าวกินก่อนเลยนะแล้วค่อยออกตามหาใหม่
ไม่ขายเว้ยไอ้คนใจดำ
ออกไปเลยนะออกไปจากร้านฉันเลยนะ แกด้วยครูฟ้าออกไปจากบ้านเช่าฉันเลยไป
อ้าวครอบครัวนี้เป็นอะไรกันหมดเนี่ย
อืมอย่านึกว่าพวกข้าไม่รู้นะว่าพวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่ ออกไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ พวกลุงรู้อะไรใช่ไหม
ทหาร ทหารช่วยด้วย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ครูฟ้าเฮ้ยไปไปกันหมดเลย
ทหารทหารช่วยด้วย ทหาร
ปล่อยนัตตี้ไปเลยค่ะช่วยนัตตี้ด้วยนะคะช่วยด้วยค่ะ ปล่อยนัตตี้ช่วยนัตตี้ด้วยค่ะช่วยนัตตี้ด้วย
เฮ้ย นี่ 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 ถ้าใครจะทำร้ายองค์ชายข้ามศพ นั่งหมูไปก่อน
ใช่เจ๊ยอมตาย นี่ไอ้แกรักเมียแล้วกันนะมึงเนี่ย
นี่ ถ้าพวกเจ้าช่วยเราจากพวกทรยศพวกนี้ได้อะ เราจะแต่งตั้งเจ้าเป็นพระสหายของเราพวกเจ้าจะรวยไม่รู้เรื่องไปเลย
ได้พี่ครับ พวกแกจะได้รับความเจ็บปวดอย่างสาสมจาก ยิงหมู เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่เอาแล้วไม่อยากรวยแล้วอย่าไปเอาไปเลย ไม่เอาแล้วโอ้ย
เลิกดื้อได้แล้วนะครับทีม
คือ ฟ้าพี่ออฟแล้วน้องทีมเราสามคนเป็นพี่น้องกันนะคะ น้องทีมเขาเป็นน้องคนเล็กสุดแต่เขามีอาการทางประสาทชอบคิดว่าตัวเองคือองค์ชาย
ผมกำลังจะพาเขาไปหาหมอจิตเวชนะครับ แต่เขาอยากมาหาฟ้าก่อนผมก็เลยพามา ตอนเดินเข้ามาในซอยเนี่ยอาการเกิดกำเริบผมเนี่ยวิ่งตามแทบตายนะครับจนจะจับได้อยู่แล้วแต่ใครก็ไม่รู้เอาไม้มาฟาดผมจนสลบเลย ถ้าผมจับได้นะผมจะกระทืบไปติดดินไปเลย
เอ้ย เรื่องมันผ่านไปแล้วก็แล้วแล้วกันไปเถอะนะอย่าไปจองเวรจองกรรมเลยนะ
แล้วนี่อาจารย์ฟ้าจะไงครับ
ก็คงต้องพาไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ ให้หมอเขาเช็คอาการว่าเป็นยังไงบ้าง ฟ้าฝากด้วยนะคะพี่ออฟ
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่พาทีมไปหาหมอเสร็จแล้วอะคืนนี้คงต้องขอมารบกวนนอนห้องฟ้านะ
ได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ไม่ได้โอ้ยมันอันตราย
นอนห้องนัตตี้ก็ได้นะคะ แต่การคงไม่หึงนัตตี้นะคะ
พี่ออฟพี่ฟ้า ทีมขอนอนห้องนัตตี้ได้ไหม ทีมชอบนัตตี้นะ
ว้ายตายแล้วไม่เอาไปแล้วครับ ปกตินัตตี้ไม่เกี่ยงนะแต่รอบนี้นัตตี้ขอไปค่ะ
นัตตี้จะไปไหน
ไป
นัตตี้ ไปไหนเรา
มีผัวแน่
ไอ้นัตตี้เจอของจริงไม่ใช่ครับ ครับแน่
เรื่องวุ่นๆของการเข้าใจผิดในบ้านเช่านี้ยังมีอีกนะคะ องค์ชายทีมถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลครอบครัวเฮียม้าผู้ซึ่งไม่รอบคอบหวังรวยก็ผิดหวังกันไปค่ะ ฟ้ากับกันก็ยังเป็นหวานใจกันอยู่ ไหม ผู้หญิงคานทองได้เจอคนที่ถูกใจคนใหม่จะสมหวังกับเขาบ้างไหม รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ละครจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดละครสนุกๆจากพวกเรา เพจ Facebook ต้องมนฟิล์ม หนึ่งเก้า เจมาทอย รวมไปถึง YouTube และ TikTok ชื่อต้องมนฟิล์มเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาดูละครสนุกๆจากพวกเรานะ ขอบคุณค่ะ